Mu-X เข้ามาใหม่พี่ปี 19 ไมล์ 89,375 กิโลพี่คันนี้เป็น 3,000 Auto 4 Wheel 3,000 Auto 4 Wheel นะครับรถเพิ่งซื้อเข้ามาปี 19โดยเลขไมล์แค่ 89,000 กิโลเท่านั้นนะครับใครต้องการนะรถครอบครัวนะครับพี่ 7 ที่นั่งนะครับไว้ใช้งานคันนี้ตอบโจทย์แน่นอน สวัสดีครับพี่ๆครับอยู่ผมเนทออโต้นะครับวันนี้ผมมี Isuzu Mu-X นะครับคันนี้เป็นตัว 3,000 นะครับ DVD นะครับ NAVI ปี 2019 เลยนะครับเลขไมล์แค่ 8,000 กว่าเอ้ย 80,000 กว่ากิโลนะครับตัวรถคันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับเป็นเครื่อง 3.0 นะครับ DA DVD นะครับปี 2019 เลขไมล์ 80,000 กว่ากิโลรถเพิ่งซื้อเข้ามานะครับกับ Mu-X ตัวนี้นะได้เป็นสีเทานะครับเดิมๆโรงงานเลยพี่รถเพิ่งมาเมื่อวาน นะครับคันนี้เป็น 3.0 นะครับ DA DVD นะครับก็คือจริงๆมันก็คือตัวท็อปแหละ 3,000 Auto 4 Wheel อะนะหน้าจอ Navi อะไรต่างๆนะเบาะภายในเป็นสีเบจ นะครับตัวนี้ระบบส่องสว่างด้านหน้านะครับก็จะเป็นตัวไฟ projector lens นะพร้อมตัว Daytime Running Light นะครับที่โคมไฟ นะครับตัวกระจังหน้าเนี่ยก็จะเป็นโครเมียม นะครับเป็นโครเมียมแต่รถยังไม่ได้ล้างเลยนะรถเพิ่งซื้อมานะทะเบียน 154 นะครับได้ทะเบียนนี้ไปเลยนะครับนะเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับมีไฟตัดหมอกมีอะไรเรียบร้อยนะครับชุดสีเดิมทั้งคันนะครับรถยังไม่มีเก็บงานใดๆทั้งสิ้นนะรถเพิ่งซื้อมาเมื่อวานเองนะใครสนใจรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับคันนี้ราคาค่าตัวเสนอขายพี่ 759,000 บาท 759 เท่านั้นนะพี่นะกับ Mu-X 3,000 DVD นะครับ ตัวล้อแม็กเนี่ยก็จะได้ตัวนี้เป็นขอบแบบว่าประมาณ 18 นะครับยางไป 23 นะครับก็เป็นยาง Thunder นะเขาก็จะมีการแบบ paint ยางมาทำนู่นทำนี่มานะครับพอใส่แล้วก็ดูเท่ดูหล่อดีนะยางตัวนี้มันเป็นกึ่งแบบเหมือนกึ่งยาง soft นะครับเพราะว่าลายต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นลวดลายแบบเฉพาะของเขา นะครับ ตัวรถยังไม่ได้ปรับสภาพเลยเพิ่งซื้อมา 759,000 บาทพี่ Isuzu Mu-X นะครับ 3.0 ขับ 4 นะครับใครหาอยู่คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับติดต่อได้เลยนะพี่ 0965355153 นะครับ Mu-X 3,000 ขับ 4 หายากนะผมบอกก่อน นะติดฟิล์มรอบคันมาเรียบร้อยนะครับเบอร์ 60 นะครับได้ตัวนี้ได้เป็นดิสเบรก4ล้อแล้ว ได้เป็นดิสเบรก4ล้อแล้วด้วยนะมีบันไดด้านข้างมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ สีเสือนี่เดิมหมดเลย สีเสือนี่เดิมทั้งคัน นะครับมี rack หลังคา มีสปอยเลอร์นะครับมีเสาวิทยุแบบคีบฉลาม นะครับมีให้พี่ครบเลยคันนี้ นะครับราคาค่าตัว 759,000 บาทเท่านั้นฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 12,000 เท่านั้นเองนะฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 12,000 กว่าบาท นะครับตัวนี้เป็น 3,000 ตัวท็อปขับ4อ่ะเซ็นเซอร์ถอยมี 4 จุด นะครับมาพร้อมกล้องมองหลังนะครับมีระบบ ESC มาให้ด้านหลังนะครับ รวมถึงตัวสปอยเลอร์มาให้นะฮะ diffuser ก็จะเป็นสีเทา นะปี 19 3,000 DVD NAVI ขับ 4 ครับหาไม่ได้อีกแล้วนะตัวนี้ภายในได้สีเบจ ตัวนี้ภายในจะได้สีเบจ นะครับแต่พี่ดูสีตัวรถดิ สวยมากเนี่ยแบบเดิม ทั้งคันเลย นะครับ นะโลโก้ 4WD นะครับโลโก้ Mu-X อยู่ครบหมดนะครับตัวนี้ได้เป็นฝาท้าย manual นะครับเป็นรถหน่วยงานนะครับปลดประจำการนะดูภายใน จะได้เป็นโทนสีเบจเห็นปะ แล้วคันนี้รถกลิ่นหอมมากๆรถกลิ่นหอมมากๆนะครับภายในได้เป็นโทนสีเบจตัวเบาะเนี่ยปรับได้พับได้นะครับ รถเนี่ยเป็น7ที่นั่งไซส์ใหญ่ นะโครงสร้างรถเดิมๆโครงสร้างรถเดิมๆเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมครบหมด นะครับไล่ไปถึงพวกรอยต่อหลังคาอะไรต่างๆนะครับดูได้เลยเนี่ย เม็ดอาร์คเดิม นะครับน็อตฝาท้ายไม่มีแกะ น็อตฝาท้ายไม่มีขยับ นะครับใครหาอยู่นะพี่ Isuzu Mu-x 3.0 นะครับ DVD NAVI นะขับเคลื่อน4ล้อนะครับ 4WD คันนี้สุดๆแล้ว นะตัวเบาะนะหากไม่ได้ใช้นะครับก็พับได้เหมือนเดิมนะตามสไตล์ Mu-X นะก็พับได้นะแล้วคันนี้ภายในต้องบอกว่าไม่ช้ำเลย ไม่ช้ำเลย นะไม่มีรอยอะไรใดเลย นะใหม่ทั้งสองฝั่ง ดูดิ ใหม่มากทั้งสองฝั่ง กระจกติดฟิล์มมาเรียบร้อยปกติมันจะชอบมีรอยขีดข่วนช่วงนี้ใช่ไหม แต่คันนี้คือเนียนหมด เนียนหมด นะครับใครสนใจนะครับโทรได้เลย 096-535-5153 096-535-5153 ตัวนี้ก็จะเป็นที่เก็บพวกอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงเขาก็จะอยู่ในนี้ นะครับ นะนี่ สวยๆกิ๊บๆนะมีจอกลางมีแอร์หลังมีแอร์ราวให้อีกเรียบร้อยนะครับคือรถพร้อมใช้เลยพี่คันนี้ รถพร้อมใช้เลยนะ MU-X 3.0 NAVI นะครับ 759,000 บาทฟรีดาวน์แน่นอนนะครับใครต้องการรถครอบครัวขับเคลื่อน4ล้อนะครับคันนี้ตอบโจทย์ของจริง นะครับ โหยอย่างงามนะตอนนี้มีคันเดียวนะพี่ MU-X 4 Wheel สำหรับโฉมนี้นะ ถ้ามีอีกคันนึงก็จะเป็นปี 22 เลยนะครับที่เป็นขับ4นะโฉมนี้จะได้เป็นภายในสีเบจ ได้เป็นภายในสีเบจนะอันนี้เบาะเนี่ยเราเพิ่งเอาเข้ามานะรถยังไม่ได้สปายังไม่ได้คลีนยังไม่ได้ล้างเลยนะ เบาะไม่มีฉีกขาดนะครับยังใหม่อยู่เลย นะครับมีจอกลางให้เรียบร้อยนะครับมีจอกลางให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มี ที่ปรับแอร์ต่างๆมีตำแหน่งที่ปรับแอร์อยู่นี่จอกลางอยู่นี่นะครับ โดยปกติจอกลางตัวนี้นะครับมันจะ ลิงก์จากจอด้านหน้านะครับหรือว่ามันจะมีบางคัน ที่สามารถดูทีวีได้เลยนะครับโดยใช้รีโมท นะเขาจะมีรีโมทมาให้อยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็แผงประตูนะครับจะเป็นลายไม้ หุ้มด้วยหนังสีเบจ นะครับ สวยๆกิ๊บๆแบบนี้นะครับใครสนใจนะครับติดต่อได้เลย 096 535 5153 096 535 5153 ที่ดูเป็นไง สวยเดิมบางนะสวยเดิมบางนะครับ 3,000 ขับ 4 กุญแจ keyless เบาะไฟฟ้าคนขับตัวเบาะไม่มีฉีกขาดเลขไมล์น้อยมากครับไมล์แค่ 85,000 ไมล์ 85,000 กิโลนะครับรถการันตีโครงสร้างนะครับการันตีเลขไมล์นะพี่ดูเบาะดิ ไม่ยับเลย นะรถเป็นรถสำรองแน่นอนรถใช้น้อยนะครับแล้วก็ลวดลายของเบาะก็จะเป็นแบบนี้ เป็นแบบเหมือนกระดูกงูนิดนึง นะครับ นะสวยจริงคันนี้สวยจริง นะครับแต่ผมลองกดสวิตช์ on ให้ดูหน่อย นะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะกับคันนี้ นะครับหาสวิตช์ไม่เจอ นี่ นะครับ หน้าปัดเรือนไมล์พี่ดูเนี่ยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ใช้ได้หมดนะครับ ดูได้เลยเลขไมล์89,375 กิโล 89375 พี่ Isuzu Mu-x 3.0 นะครับ DA DVD NAVI ขับ 4 มีล็อกความเร็ว นะครับ มี auto start stop ปรับพับกระจกมองข้างไฟฟ้านะครับ รวมถึงช่วยชะลอลงทางลาดชัน นะครับ มีให้ครบหมด นะครับ กระจกนะ มองหลังก็จะเป็นตัดแสงออโต้ นะครับ ตัดแสงออโต้นะครับ มาพร้อมกล้องบันทึกด้านหน้าให้เลยนะ มาพร้อมกล้องบันทึกด้านหน้าให้เลยคันนี้นะ เป็นกล้องจากโรงงาน นะครับ หน้าจอตัวนี้เป็น Navi นะครับ เป็น Navi ครบๆนะครับ มันมีตัว map นะ มันมีตัวระบบนำทางให้นี่ นะครับ มันจะมีตัว map มีตัวระบบนำทางอะไรให้ต่างๆนะครับที่ใช้งานนะครับ ตัวระบบแอร์ก็จะเป็นออโต้ แอร์เป็นออโต้แบบนี้ นะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ นะครับ ก็เป็น P R N D นะครับ แล้วก็จะปรับเป็นเกียร์ manual เลย นะ เกียร์มันก็จะปรับเป็นเกียร์ manual ได้นะครับ ตรงนี้เนาะ เป็นลบเป็นบวกนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือตรงนี้คือ เกียร์ 4 ครับ 2 high 4 high 4 low นะครับ นะ ใครต้องการรถขับ 4 สวยๆ คันนี้ตอบโจทย์นะพี่ 0965355153 นะครับ 0965355153 นะครับ กับ Isuzu Mu-x นะครับ 3.0 DA DVD NAVI ตัวนี้นะครับ รถเดิมๆ ป้ายแดงมือเดียวไมล์ 89,000 กว่ากิโลนะครับ รถสวยจริงคันนี้ นะครับ ห้องเครื่องนี่เป็นไงแห้งๆเลยพี่ ห้องเครื่องแห้งๆเลย นะครับ หัวน็อตไม่มีขยับ นะครับ โครงสร้างนะครับ เดิมครบหมด โครงสร้างเดิมครบหมด ปั๊มลมปั๊ม ABS อยู่ครบ นะครับ สวยเนียน เดิมบาง นะครับ <coughs> คานนงคานหน้าไม่มีแกะเลย คานนงคานหน้าไม่มีแกะเลย นะครับ นะคันนี้ต้องบอกว่าสุดจริงๆนะ สุดจริงๆนะ ใครหาอยู่พี่ดูแผ่นเพจดิ เดิมๆหมุดสีดำอยู่ครบ นะครับ สนใจโทรได้เลยครับพี่ 0965355153 นะครับ พี่ได้รถครอบครัว 7 ที่นั่งขับเคลื่อน 4 ล้อคันนี้ไปใช้งานนะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ